ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามรับมอบถุงยังชีพจากบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชน สองพัน ชุด เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยนายธรรมเนียบแสงชมพูหัวหน้าสำนักงานจังหวัดมหาสารคามค่ะได้ร่วมรับมอบถุงยางชีพจากบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนจำนวน สองพัน ชุดโดยมีนายวิสิตรัศมีเป็นตัวแทนของบริษัทในการส่งมอบทั้งนี้ก็เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โอกาสนี้นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็ได้กล่าวขอบคุณในน้ำใจของทางบริษัทนะคะที่นำสิ่งของมามอบช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในครั้งนี้พร้อมกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามยังได้ส่งถุงยังชีพต่อให้นายประนอมอุทลักษ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมหาสารคามสำหรับนำไปมอบให้ประชาชนกลุ่มเปราะบางเช่นผู้พิการผู้สูงอายุและผู้มีรายได้น้อยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ต่อไปค่ะ